บ่มีแล้ว
เอาไหม
เอา ประมาณนี้ ต้องหยอดตู้ได้ไหมเนี่ย เอา เขาเลยเอาขนมปังมาขายเลยเนี่ย
ไม่ แต่เมื่อกี้มันหมดไง
อ๋อ เออ ขนมปัง ขนมปัง มาครับทุกคน นี่ พี่เก่งจะพาทุกคนมาปล่อยปลา เอ้ย ไม่ใช่ ให้อาหารปลา 5 บาทนะครับท่านผู้ชมครับ 5 บาทนะ นี่ 5 บาท เออ เห็นไหม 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 ปลายังหลายไหม มีแต่ตัวใหญ่ๆ เนาะ <laughs> เออ เบิด เบิดแล้ว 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 เม็ดสุดท้าย เม็ดสุดท้ายเบิดแล้ว เออ ท่านผู้ชม นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดนี่แหละ อาหารปลาก็มีอะไรดอก <laughs> อุ้ย เจ็บตูด ขี่รถมาตั้งไกล 30 กิโลมาให้อาหารปลา ท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้แหละ ก็ไม่ได้มีอะไรดอก ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้พี่เก่ง Channel ด้วยนะครับเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ